มื้อนี้ขอจูงมืออันสูงเกียรติพี่น้องทุกทุกท่าน มาฟังลำเรื่องต่อกลอน สังวาสทำนองกาฬสินธุ์ ในนิทานพื้นบ้านเรื่อง ทิดแห่งฮ้านจานแห่งฮ้าย เสียงน้อยสากกระเบือ จากต้นฉบับโดยคุณพ่อบุญมี ชัยขันธ์ หรือบุญมีน้อย เสียงทอง รับบทเป็นจารย์อ่วม ลำคู่กันกับนางเอกสาวจันทร พานทิพย์ ต้นฉบับโดยคณะดาวรักเมือง ถ่ายทอดโดยลูกชายคุณพ่อบุญมี เสียงทอง ก็คือนพ ห้วยผึ้งครับ โอ้ย โอ้ย ฟ้าเอ๋ย ฟ้าฮ้องไก เอาสู่ใดแฟนใด สังคือได้แต่ห่างยา แล้วคิดไปไปมามา พี่หมอลำสิปวงบา สิ้นสาตามันต่ำต้อย โอ้ย แม่นคอยแล้ว กะบ่สมคมในสวง โอ้ย ละนา ละนาม แล้วมามื้อนี้นับแต่ข้าแตกบ้านหนีมาจากแดนแก้ว พาสาวลาวสาวพวน เพิ่นหลั่งลงมาทางใต้ แล้วจั่งแม่นแสนเสียใจตั้งแต่เวียงจันทน์แล้งถึงยามแลงฟ้าฮ้องแล้งถึงยามเช้ายามแลง เมืองเวียงจันทน์เกิดแล้ง มันดินแห้งไงโพง หนอ คุณแม่ยังแต่บ้านอยู่ทรงดอนขี้ตูนดอนจีนาย ฝนบ่ไกลห้วยหำลงใส่หน้าฝ่าทาง กสิกรทำสร้างพอปันกลางบ้านขี้ตูน เป็นน้ำเดชะบุญของพระพุทธเจ้าบันดลให้อยู่สะลอน หนอ คุณแม่นุ่นขี้ตูนหรือสิเกิดทุกข์ฮ้อนไปในเมื่ออนาคต ย่านเด้หนอ ย่านคือคำปรารภพุทธองค์ทำนายไว้ แล้วค่อยอยู่ไปกินไปกับนิทานเด้อป้า ไขตำราออกอ่านนิทานทิดแห่งหาน เพิ่นว่าจานแห่งหาย สิเป็นเรื่องเอ่ย เรื่องจังใดสิเป็นเรื่อง เรื่องจังใดน้อยาย โอ้ย ละนา ละนาม พี่น้องเอ๋ย นามกรของข้ามีฉายาว่าบักอวม โนนขี้ตูนน้ำบ่ท่วม มันเป็นบ้านแห่งกระผมสันดอกแม่ใหญ่ ปัจจุบันอายุได้ 20 ปี ได้ยินว่าพ่อกับแม่สิบวชให้ แต่ปีนี้บังเอิญเกิดบ้านเมืองระส่ำระสายด้วยฝนแล้ง ผู้บางคนก็จูงลูกอุ้มลูกจูงหมาลงไปอยู่ทางเมืองทักษิณอินทปัตถ์พุ้น ผู้ข้าก็มีแฟนนำเขาอยู่คนหนึ่ง ชื่อว่าสาวพวง เดี๋ยวนี้พ่อได้พาอำลาจากไปอยู่พู้นทางเมืองทักษิณอินทปัตถ์พุ้น จักว่าไปมีลูกมีผัวใหม่แล้วกะหรือจังใด บ่ได้ข่าวได้คราวเลย เอาละ มื้อนี้สิเดินทางขึ้นไปฟังความอบรมปฏิรมจากพ่อกับแม่สะก่อน แล้วจังซี่ล่ะคุณยาย เว้าพื้นนิทานใดก็ฟังมาหลายแล้วหลายแนว จนสิแหลก เรื่องใหม่ๆ แปลกๆ พิสดารอันคนมันจนหลอนทุกนิทาน ผู้จังหนึ่งมักเรื่องลำพื้นบ้าน นิทานเก่าพวมฮิตหลายอาจารย์คนคิดแข่งประชันขันธา นิทานเก่าเดิมดา เรื่องคู่ลูกนางอัวหรือจำปาเฒ่า กำเฒ่าตักแตนโมคำ หรือกำพร้าไก่แก้วสีทนเท้าพัฒนา เรื่องใหม่ๆ มีคติลึกล้ำ แต่คนบ่สนใจ เรื่องนิลทองสินชัยกระต่ายคำเห็นอม นิทานองค์พระบรมศาสดาลงชัย สุริวงศ์นกกระจอก หานิทานมาออกวิทยุแต่ละครั้งจนหัวหน้าปวดสมอง น้อคุณแม่ เรื่องสาวพวงกับจันอ่วมเด้อพี่น้อง รับรองว่าบ่ผิดหวัง บทขมขันในสวง ปวงละเมอวินบาง จากอาจารย์พิมพา อภิวันทนาน้อมโยติกาลากร รับฟังต่อบทกลอนขนานนามชื่อแล้ว โอ้ย สิเป็นเรื่อง เรื่องจังใดเด้น้อ ย แฟนฟังลำเอ่ย